พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองราชสมบัติยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี สี่ เดือน สี่ วัน ในช่วงระยะเวลาอันยาวนานนี้ ไม่มีวันไหนเลยที่พระองค์ไม่เคยคิดถึงความเป็นอยู่ของปวงชนชาวไทย ท่านทรงงานหนักในทุกๆวัน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีมากกว่า สี่พัน โครงการ ครอบคลุมหลายด้าน เช่น โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ แก้มลิง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ด้านการเกษตร ปลูกหญ้าแฝก เกษตรทฤษฎีใหม่ฝนหลวง ด้านสาธารณสุข หน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการอาหารกลางวัน และด้านอื่นๆ เช่น การศึกษาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้า มีหลายแง่มุม เช่น ความห่วงใยในพระราชินี ที่ทรงมักจะพกกล้องถ่ายรูปเพื่อถ่ายภาพพระราชินีด้วยพระองค์เอง เพราะทรงหวงและห่วงใย และเรื่องราวความเรียบง่ายในวัยเยาว์ เช่น การทรงม้า ทรงควาย การใช้รถราง ทำให้เห็นถึงพระองค์ท่านทรงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและใกล้ชิดประชาชน ความรักโรแมนติก ความรักแรกพบ เกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยทรงพระราชทานเหตุผลว่าทรงระลึกถึงสมเด็จพระบรมราชชนนีและหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ทันทีที่ทรงฟื้นคืนพระสติหลังอุบัติเหตุทางรถยนต์ ความรักที่ลึกซึ้ง ทรงรักและหวงแหนพระราชินีมาก โดยทรงเคยตรัสว่า เราไม่ค่อยชอบเวลาใครมาถ่ายภาพภรรยาของเรา เราจะรู้สึกหวงและอิจฉา <laughs> บรรดาช่างภาพทั้งหลาย เพราะเราชอบถ่ายภาพพระราชินีด้วยตัวเราเอง She is my smile เมื่อนักข่าวต่างประเทศถามว่าทำไมพระมหากษัตริย์ไทยจึงไม่ค่อยยิ้ม พระองค์ทรงผายพระหัตถ์ไปที่สมเด็จพระราชินีและตรัสว่า She is my smile แสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อพระราชินี ความเรียบง่ายและใกล้ชิด ชีวิตในวัยเยาว์ทรงโปรดให้พระราชมารดาพาไปทำกิจกรรมต่างๆที่เรียบง่าย เช่น ทรงม้า ทรงควาย นั่งรถไฟ การศึกษาทรงเข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลที่ครูพิเศษสอนภาษาอังกฤษชื่อ มิสซิสเดวิด การทำงาน ทรงโปรดที่จะฉายภาพสมเด็จพระราชินีด้วยพระองค์เองเมื่อมีโอกาส ความรักที่ไม่มีสิ้นสุด ภาพความรักที่งดงาม พระองค์ทรงมีภาพความรักอันงดงามที่ประทับอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยมาตลอด